ว่าที่สะใภ้ อั้มแชะภาพคู่แม่ไฮโซพก แคปชั่นชวนเอ๊ะ หรือว่าจะมีข่าวดี เห็นแล้วก็อดลุ้นไม่ได้จริงๆ ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสำหรับความสัมพันธ์ของซุปตาตัวแม่ อั้มพัชราภา และหนุ่มคนสนิท ไฮโซพกประธานวงพรประภา โดยเฉพาะเดือนนี้เดือนแห่งเทศกาลวันตรุษจีน รวมถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก เพราะทุกปีจะเห็นภาพสาวอั้มไปร่วมโต๊ะทานอาหารกับครอบครัวของหนุ่มพกตลอด และล่าสุดสาวอั้มก็เปิดตัวด้วยชุดแดงแรงฤทธิ์จัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้า ไปร่วมทานอาหารกับครอบครัวของหนุ่มพกอีกครั้ง โดยหนุ่มพกได้เผยภาพสาวอั้มแชร์ภาพคู่กับคุณแม่ของหนุ่มพก พร้อมระบุแคปชั่นชวนลุ้นว่า แม่ทั้งสอง Love you both นะครับ ด้านสาวอั้มยังเข้ามาคอมเมนต์ ส่งหัวใจให้กันรัวๆ ทำเอาแฟนๆฟินกันแก้มแตก อดลุ้นไม่ได้แล้วว่า แม่ทั้งสองบอกรักกันขนาดนี้ จะมีอะไรดีๆหรือเปล่าเอ่ย